สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เอาหลวงพ่อเงินมา ออกมาทำคลิปกันบ้างเลยนะช่วงนี้ พอดีได้องค์นี้มานะครับ ก็ลักษณะดูเข้าท่าดีนะครับ ก็จะเนื้อจะออกไปทางกุเจดีย์นะ ก็เลยเอามาศึกษานะครับ อาจจะเข้าเครื่องตรวจ เพราะเนื้อจะออกเหลืองมาก เหลืองทองมากเลยครับ เหลืองทองมากเลย มันก็มีคราบสนิมคราบ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคราบขี้บงขี้เบ้าอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะเหมือนพระอยู่กุ นะครับ ผิวเปิดถูกจับ สนิมออกไซด์นะครับ ร่องรอยการเก็บตะเข็บ นะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับ ศิลปะพระยุคปลายนะครับ เนื้อ พิมพ์นิยมเนี่ยนะครับ ผมมองว่าศิลปะยุคปลายนะ ก็โอเคนะครับ